แสดงออกในด่านภายในเพราะทุกคนก็องมีเครื่องยึดถือเป็นศรณะแม่แจ้พระเจ้าพระสงค์ก็ยึดถือพระพุทธประทัมประสงค์เป็นศาสนาพระาาราชาญาตโยมก็น,นับถือทธประทรมประสงค์ทำานอางเดียวกันจะรอจนถึงผู้สิมีคุ้นทั้งหลายแหละแก่บิดามารดาญาติพี่น้องผู้ที่มีคุณ าพาผระไดรู้จักบุญคุนของผู้อื่นเช่ในทําไม่แค่ตนแล้วเป็นผู้มีกัจัญยูกตจเวทีอันนี้พันถือว่าประพุทธติตามธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์พอทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลกก็วิ่งเต่นหาสรรพสิ่งต่างๆในสิ่งที่มาบารรลุตัวเองหาเรียกว่าหาที่พึ่งเหมือนกัน หาที่พึ่งในด้านวัตรุขอของเงินทองทรัพย์สินรอยอันพันประกรันทั้งวันทั้งคืนแต่บางคนก็เล่ยเถิดไปบริเคี้ยวของอย่างอื่นได้อีกพวกหนึ่งพะสิมีปพัญญาหน่อยหนึ่งแต่ะละละถึงคุณงามวามดีหรือที่เรียกว่าเป็นเสนอะนอันธ่พึ่งภายในได้แก่พระพุทธประทับประสงค์คือด้ด้านพระพุทธศาสนาเนี่เพราอสิงเแล้วนี้มันเป็นที่พึ่งในด้านทั้งคิดใจเฮา เาทาสิพยายามหาจะไจ้พึ่งทางนอกโดยแกเื่องอุปโภคบริโภคจางๆย่างเดียวก็ได้ในระยะชัวปัจจุบันถ้าหาก่างกายนี่สลายไปตามวิถีของสังขารแล้วก็ของทั้งหลายแล้วนั้นมนก็อยู่ประจำโยกอยู่ตลาดกาลกรณีส่วนคนงามคนดีจะเกิดขึ้นในด้านภายในในแกสินธรรม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคนแม่แจ้พระพุทธองค์พป็นมิสย์ทราบสิ่งข้านบริวารมากมม้กายของได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินกำลังจะได้เป็นพระยาจักรพรรดิราชยู่ภายในหกเกตวันต่แล้พระองค์ก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยพยายามออกพระพุทธปฏิบัติสู้มหาพิเรสกบวชเป็นภิกษุ <c oughs> พอเปิดปฏิบัติธรรมเพื่อจะเอาคิดใจของตนใน้เกิดความบริสุทธิ์พุทธองศ์คือพระองค์ระยดนมองเห็นแล้วว่าโลกทั้งหลายแหละในด้านจิตวิญญาณซึ่งวิ่งวนเยู่ในภพบหน่อยพบหน่อยพบพุ่มต่างๆมอมีสิจบสิน้นไปกันอยู่ตลอดจะกลับจะกันก็ไปกันยุ่งสั้นมอมีบอลดูมอมีบอลเศร้าเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายยุ่งเหยิงมาจะกับจะกัน น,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 นับอานั่นจะไหนนับระสงรงไขว้ไปเลยั้นเป็นมองเห็นกองถูกใยอเดซจะเป็นไถ่ให่ของโลกก็หาวิธีการที่จะฝึกหคัดจิตใจ,จของเฮาได้แหละให้รู้ถึงความเป็นจริงในสรรพสิ่งต่างๆเสร่จม,มาพ่อพัดได้คิดใจว่าสิ่งไรค้นละสิ่งไรค้นบำเพ็ญสิ่งไรสิ่งไดคนกระทามันมันเกิดมันมีขึ้นให้มากสิ่งไรค้นลดละหายห่างไกล เป็นนาทีของทุกท่านที่เกิดขึ้นมาเป็นมาดุลเพระพบพบพระพุทธศาสนาในชาติหนึ่งหนึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ไม่โชคลาภย่อยตัวที่เกิดมาเป็นผูเป็นคนมีรางกายสมบูรณ์บริบูรณ์ตาหูจมูกลี้ยกายใจปกพันมดนี่ว่าเป็นบุคคลในรูปประพัน์สันสานเป็นลักษณะชนิดหนึ่งสองคนพระศิประพฤติปฏิบัติทำมาได้ แต่อีกด้านหนึ่งในด้านจิตใจนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่หากคิตใจพอเกิดสาติถ้ามัม่วเมาหลบหลงไปตามเหตุการณ์ทั้งนอกก็ไปกันชักับชะกาันวนไปวนมาอยู่คนียวัฏะเพราอมีวัฏะไม่พอมาวนวนไปโยงสั่นทั้งเกิดทั้งตายวนไหวโยชักับชะกาันหละถมแผ่นดินจนใหญ่ตูสูงขึ้นเรื่อย แต่แล้วมิเหตการที่จะเดินไปสู่ความสุขยิ่งกวา่านี้พระพุทธองค์ท่านมองเห็นแล้วจะได้สั่งสอนไว้ให้แก่บรรดาผู้ที่เกิดสุดท้ายภายหลังคือเรื่องของคิตตเวญญาเนี่เป็นสื่อเป็นนมามธรรมห้องมองม่เห็นมนไม่รู้แต่แห่งเป็นสิ่งที่สําคัญกาหม,มู่ในชีวิตของห้องหากคิตตเวญญาคือค้อมรู้สึกันนี้ออกจากร่างไปแล้ว ใ้ร่างกายอันนี้มันไม่มีข้หมายจะจิ้มยืดได้กระโยกท่านแหละซ้ำาทอนใหม่ทอนพื้นเรียกว่าคนต่ายเอาไปเผากับบ่ห้องบ่ข้างจะตาคิดใจออกจากรล่างไปแล้วไปยังั่นฉะนั้นพระธรรมาฝึกคัดเอาคิดใจเนี่ยตัวใหญ่กว่ามูในร่างกายของเขเรียกว่าเป็นพญาคิติราครอบคร้องอยู่ในเมืองปัญจาเนี่ยปัญจานค้นก็เลยอยู่ในเมืองขันหาเนี่ย ถ้าหากผู้สนใจวิ่งเส้นหาจะได้สิ่งที่เขาต้องการย่งางาเลยเมื่อก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็มีว่าเป็นประโยชน์ก็มีแยกเลยเป็นสองอย่างอย่างหนึ่งเป็นทรัพย์สมบัติภายนอกอย่างเขาสิหากันโดยทั้ทงวันทั้งคืนอย่างหนึ่งเรียกว่าทรัพย์สมบัติภายในคืออรอยิยทรัพย์สองอย่างในงอนันใดจะได้หน่อยได้หลายข้อจริงเป็นนาทีของสุขคนที่สุดที่จะต้อง หาให้ได้ทํำให้ได้สร้างให้เกิดให้มีขึ้นได้ตัวเองได้มากเท่าไรยิ่งดีพอสำคัญว่าได้ไม่ได้ทั้งที่เป็นสินทรำเป็นสมาชิกท <c oughs> รัพย์สมบัติภายนอกทุกอย่างอะไรแล้วก็นี่ทรัพย์สมบัติภายในกับพยายามสร้างให้มีขึ้นได้น้อยได้ร้ายเท่านั้นก็ยิ่งดีไอตัวในเนี่ยเป็นผู้สิจะุสง เป็นสเสบียงเป็นเครื่องสนับสนุนท่งเข้าไปสู้พบหน่อยพบใหญ่สี่ไปสู้พบได้ก็จะขึ้นเรื่องับศัพย์สมบัติที่มีอยู่ในใจเขาเนี่ยพบของโลกหรือภูมิของโลกหรือว่าโลกของกิจเข้าอยอยนีย่เรียกว่ามนุษยโลกถ้าตั้มไปก็นี่อันไดรับความเดินร่อนบนไหวเรียกว่าอาบายาโลกได้แก,นก่นรกพวกเปรตอสุรกายกนิดาุริยาารนี่สี่ภูมิใหญ่ ก็ยังมีเต็มแผ่นดินอยู่ยังเข้าเห็นกันอยู่ทั้งซัดน้ำซัดบล็อกซัดก็ได้ดินได้ร้อนมีปีกพ่กมีปีกมีขาพ่กมีขาหลาเท่าไหกันยุ่งยู่นงกันอยู่อันเมื่อนี่เขาก็พวกเรานี่เขาต้องการยังให้เป็นมนุษย์ึ้นกันกับเขาแต่ยังวันนี้โอกาสกว่ากันไปเสเวยคําไปตามเรื่องบางผู้บางคนก็พ่อได้เกิดมาเป็นคนเป็นคนเนี่ยก็เป็นคนมาสมบูรณ์แบบแต่นี่ หัวดอกตาบอดแขนขาขาขาดง่อยเปียเสียขาไม่โรคไข้ไข้ก็บหน้าหนาผากานอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเฮาอย่างเดียวจิตใจเป็นคนสั่งไม่อมีคนโรคหน่อยเป็นเป็นผู้ที่ไม่โรคหน่อยโรคหลายหลาตายใต่เล็กแต่น้อยตายมาจะได้ท่านบอกว่าบพระท่านพระเจ้าวันตายกันไปยังมีโรคประจำอยู่ตลอดปนนุ่มปนญญาก็ไม่ เป็นคนงูเขาเบาปัญญาราอันพันอย่างเชิงแล้วนี่ใจเป็นผู้สั่งอีกสั่งมาจาพรเกาชาติเรียกว่าบุญเขาหรือบุพเพกาชาติบาปเ้าหอนหลังนํำมาสนองอันนี้ก็เรีือโลกมนุษย์ควงเฮาแต่ผู้ต้องการไม่ยกยู่ในโลกมนุษย์จะขยับไปชั่โลกขันสูงอย่างในชากามมาพะจรสวรรค์หกสันนัตสัญตาตูมกันไป พวกเรานี่สบาย่าต้องวิ่งเต้นท้นากินนี่ผู้นี่มีแต่กินสบายยากไดอัน์ดก็ได้รดอันนี้ก็พวกวาอายุยืนผู้เฮาดีแต่ว่าชุสั้นนี่ก็ยังว่อนลงามาคำลงมาเกิดมาตายอยีก่ขึ้นเาพวกพรต้องการยุสั้นนี่ประพฤติปฏิบัติชินทํำหลายดีก็ได้ขยับไปสูขสข้ขันสูข้นสูเข้ามาโลกเพื่อจังห้อ เีษตรประช่างโลกเขาก็พวกว่าไม่งั้นหลายกันเลยขี่รถพ่อพ่อกรุงเทพพวกคนหลายก็เอาคืเครื่องบินเปอระเทศนอกรอบโลกกะไยังไี้เลยใครๆก็เป็นสารทรัพย์สมบัติภายในหลายถ้าหากโยกขันพร้อมาโลกหรืออารมณ์กับพร้อมเหล่ายังมาพ่อจะพยายามยกระดับคิดใจไปอยู่ฮูย่างพอุปถงหรือภรยยาเจ้าะภัยยาโลกก็จโลกคือปฏิพันธ์ นี่ไปได้บัดโลกแล้วนี่เป็นโลกสีอยูของจิตผู้ใดต้องการจะนั่มจิตไปสู่โลกนี่ได้บอกว่าเพิ่งปฏิบัติต้นเหตุให้มันพ่อต่อไปก็จะส่งจิตใจเขาเข้าไปอันนี้เป็นนาทีที่เขาจะต้องนั่มไปคนคิดพิ่นี่พีหน้าเบ่งเอาผู้ใดอยากอยู่โลกนี่ได้ก็ไปสร้างเอาท่า,ไา,านไม่เหตุหรอกผลมันก็ปรากฏเกิดขึ้นผู้ใดยยไปจะไปอยู่หน้าโลกก็ได้ไปยู่ ไหเป็นเปรตก็ได้เป็นรัศรกายก็ได้เป็นสเดียฉานก็ได้พวกน้พวว่าจะสร้างเหตุพ่อไปได้หมดถ้าอยากม่เป็นคนก็สร้างให้ใช่มันเต็มทีให้เป็นคนสมบูรณ์มันเป็นคนมมสมประกอบก็ยากขึ้นกันแม่ใจร่างกายก็สมบูรก่อจิตใจก็ปมปมเปเปอเป็นบ้าใบบอดหัวเสียชีวิตพินไปดุดไปมดถ้าเป็นคนโดยสมบูรณ์แบบได้ประพฤติปฏิบัติธรรมจังโมเฮาเนี่ยนาวา นี่โชคหลายพระพุทธองค์พระเจ้าลาวัยเป็นพระสิทธิวิโชมนดสปฏิลาโพผู้เฉ็กเกิดไมาเป็นมารุจูเป็นคนที่มีโชคลาภใหญ่สูงมหฬานสั่งอะไรได้มัดอยากไปสวรรค์ก็ได้อยากไปพมโมโไุทมารุก็เลยอยากไปพันิพานก็ได้อยากไปในโลกขันตัมก็ได้บม่ได้คันของเพราะว่าเป็นโลกขันกลางเรียกว่าเป็นท่างแยกหลายร้อยแผ่นสีไปทางใดมัด แต่แล้วโดยมากคนมักทีไปทั้งทำนีหลายบอกมากขึ้นสูงไปน่าโลกเนยจักลายตัไหลเสลยียแล้วคนว่าอันเรานี่เป็นนาทีของทุกคนี่ตัดสินตัวจะของเองเป็นของเฉพาะตนพญาปัจจัเงเ,เป็นของเฉพาะตนนี่คนดืนที่แนะแนวทางแล้วฮาว่าประพฤติปฏิบัติก็กไปบ่รไร้ือเพราะของเรานี่มันเกิดจากเหตุคือการกระทำเขาทำเอาเอง ม่มมวมาไว้บอดลวกเสียชีวิตพิมพ์เป็นรุ่นยางศิกรรมมาจากอะไรก็เฮาทำมงเฮาเาอางไม,ม่ผู้นี้มาทำให้พ่อแม่ก็บ่อยากให้เป็นญาติพี่น้องก็บ่อยากให้เป็นเทวดาอินพุ่มเป็นก็บ่อยากให้เป็นแท้เจ,จ้าของงางทั้งเด็กก็ได้รับำกรรมกรรมตัวนั้นล่ะมาได้มาปรากฏเกิดขึ้นเป็นคนบ่สมประกอบแต่สำหรับพระพุทธองค์พนพนพระใดพนพี่หน้าเห็นหมดสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นถึงแม่ว่าสิด้เป็น แต่สัตว์่เป็นพระญาจักษกรบปัญจสิริาชเปนกัมยอมหลักออกบำเพ,พ็ญพรตพมจันทร์ประพฤติบัติในเกิดขึ้นใน้านคิดใจก็เป็นสอนคิดใจอย,ย่างเดียวสอนมา่จะกลับเจะกันก็สิไลใอันนี้ขอให้บรรดาของเขาจงคิดทังท่นฉะนั้นคิจดจะรมที่ทามาทําในวันนี้ก็นับว่าเป็นคนงามคนดีชินน้นหนึ่งเพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุนผู้คนที่มีขุนเป็นคนมีกัจัายุกตเวทีว เป็นคนมีคาราวาสทำคารบตอพุทธิคันาาน้นขโรบคารบตอบัดว่าศาสาสนาธรรบาดีชิ้นหนึ่งแต่ว่าฐานสุเมเรื่องในการปริพฤติธฏิมัติมากไปกว่านี้จะยิ่งยิ่งจะได้สูงขึนไปตามลําดับนนระดัสามารถแนะนํามากพอเป็นแนวทางก็จะนี้ไปกักขอให้บรรดาสสารจงประสบความสุขคราเจริญ